นี้จะมาสอนการจัดโครงสร้างและสื่อมัลติมีเดียในการสร้างเว็บไซต์เรียนรู้ไปพร้อมกันเลย
พร้อมกันแล้วเรามา ต่อมา เป็นการสร้าง Responsive Web คือการสร้างหน้าเว็บ เพื่อแสดงผ่านหน้าจอที่มีอัตราส่วนที่แตกต่างกัน ต่อมาให้เราเปลี่ยนเป็น Bootstrap จากนั้นให้เราเปลี่ยนเป็น Basic เราจะเห็นหน้าต่างๆ ต่อมาเป็นการใส่รูปภาพเลื่อนหรือข้อความตามแบบที่เราวางไว้ จากนั้นเราทำการเซฟและแสดงผล